พ่อใหญ่นี้คือมาไถอ้อยทิ้งเนาะ พ่อใหญ่นี้คือมาไถอ้อยทิ้ง แต่ถ้าดูดีๆค่ะทุกคน ที่เขาไถนั้นไม่ใช่อ้อยนะคะ เป็นหญ้าเป็นวัชพืชค่ะ วัชพืชเยอะกว่าอ้อยค่ะทุกคน ทนดูไม่ไหวนะคะ มาไถทิ้งเลยค่ะ เป็นบางจุดเท่านั้นนะคะ บางจุดอ้อยก็ดีค่ะ เห็นไหมคะทุกคน อันนี้คือวัชพืชนะคะ หญ้าค่ะ พวกหญ้าพวกต้นพงคือเยอะมากเลยค่ะ แบบนี้ทุกคนไถออกไปเลยค่ะ ทนดูไม่ไหวค่ะ ก็จะมีไม่มากค่ะ มีเป็นบางจุดค่ะ แต่ถ้าเราตัดสินใจไถแล้วก็ซ่อมใหม่แล้ว ถ้าเกิดว่าอ้อยขึ้นมาดี ก็คุ้มนะคะ ดีกว่าปล่อยไว้ ทุกคนปล่อยไว้มันก็ลุกลามนะคะ และเวลาเราตัดบางทีอ่ะเราก็จ้างตัดเป็นวาเขาก็นับไปหมดนะคะ ตรงไหนมีอ้อยไม่มีอ้อย นี่ค่ะเขาก็จะเลือกไถตรงที่อ้อยน้อยๆหญ้าเยอะๆนะคะ ตรงที่คิดว่าไม่คุ้มค่าแก่การดูแลเนี่ยค่ะเขาก็จะไถเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาซ่อมใหม่นะคะ แต่ว่าก็ต้องรอให้หมดฝนก่อนนะคะ ช่วงนี้ยังซ่อมไม่ได้ค่ะ เพราะว่าฝน ชุกค่ะ ฝนเอาแน่เอานอนไม่ได้ ถ้าเราปลูกช่วงนี้โอกาสที่อ้อยจะไม่เกิด โอกาสที่อ้อยจะเน่าเสียเป็นไปได้สูงนะคะ ช่วงนี้เขาก็ไม่นิยมปลูกอ้อยกันนะคะ หน้าฝนค่ะ พี่น้องจ๋า วัชพืชทั้งนั้นหญ้าทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> แต่ทางด้านโน้นอ้อยก็จะเขียวงามอยู่นะคะ เห็นไหมคะ นั่นแหละค่ะ ตรงไหนที่ดีตรงไหนที่เขียวงาม เราก็ปล่อยไว้แล้วก็ดูแลต่อไปค่ะ ตรงไหนที่รู้สึกว่าแย่มากๆก็ตัดสินใจเลยค่ะ ไถดีกว่าค่ะ อันนี้ก็ไถทิ้งไว้ก่อนค่ะ ไถเพื่อแบบไม่ให้หญ้ามันเติบโตมากไปกว่านี้ค่ะ ไถเพื่อไม่ให้มันรกไปกว่านี้เนาะ ไถไว้ก่อนเดี๋ยวพอเวลาหมดฝนหรือว่าเวลาที่พร้อมที่จะซ่อม เดี๋ยวเราก็ค่อยมาปลูกมาซ่อมใหม่นะคะ พื้นที่เท่าที่เห็นเนี่ยค่ะ ที่เราได้มาไถในวันนี้ ถ้าเกิดว่าเราซ่อมแล้วอ้อยขึ้นดี จะได้ผลผลิตดีไม่ใช่น้อยเลยนะคะ และที่สำคัญถ้าเกิดว่าเราไม่มีพันธุ์อ้อย ก็สามารถเอาไว้ทำพันธุ์ได้ค่ะ ทุกๆตารางวา มีค่ามากนะคะ ทุกคน มีค่ามากค่ะนะคะ ฉะนั้นค่ะ ก็อยู่ที่เราค่ะว่าเราจะปล่อยไว้ หรือว่าเราจะมาซ่อมมาแซมนะคะ อยู่ที่ความสะดวกของใครของมันด้วยค่ะ บางคนเขาไม่สะดวกนะคะ เขามีธุระหรือว่า เขาเรียกว่า อุ๊ย ต้องเดินดีๆนะคะ ทุกคนหลุม เขามีธุระเขาไม่สะดวกที่จะมาซ่อม เขาก็ไม่ซ่อมนะคะ เขาก็ปล่อยไว้ แต่อย่าลืมค่ะว่า ถ้าถึงเวลาตัด ถ้าเกิดว่าเราจ้างคนงานตัดเป็นวา ตรงไหนที่มีอ้อย มาก น้อย บาง หนา หรือกระทั่งตรงไหนที่ไม่มีอ้อยเลย มีแต่วัชพืช เขาจะนับ เขาจะวัดเป็นวาไปเลยนะคะ วาละ8 บาท 9 บาทก็ว่ากันไป เขาจะไม่บอกนะคะว่า อุ๊ย ตรงนี้ไม่มีอ้อย ไม่นับ ขอเพียงมีอ้อยขึ้นมา กอสองกอ ต้นสองต้น เขาก็นับนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคน หรือถ้าเราจ้างเขาตัดเป็นตันนะคะ ทุกคน จ้างตัดเป็นตัน อันนั้นค่ะทุกคนแถวนี้ก็จะไม่ค่อยนิยมนะคะ ที่นี่จะจ้างตัดเป็นวา แต่ถ้าจ้างตัดเป็นตัน ส่วนมากเขาก็จะเหมาเป็นไร่เลยนั่นเองค่ะ นะคะ และที่สำคัญถ้าเกิดว่าผู้รับเหมาเขามาดู ถ้าเกิดอ้อยไม่มีจริงๆทุกคน คำว่าไปไม่ได้ไม่ไหวเขาก็ไม่ตัดนะคะ พี่น้อง อันนี้เรื่องจริงค่ะ นอกจากว่าจะเป็นลูกไร่นะคะ ที่มีไร่อ้อยคือประมาณว่าตรงไหนอาจจะมีดีบ้างแย่บ้างแบบนั้นเขาก็จะตัดให้นะคะ แต่ถ้าโดยส่วนมากแย่ทั้งแปลงเคยแล้วค่ะ คนที่ทำอ้อยแล้วอ้อยแย่ทั้งแปลงนี่หาคนตัดให้ยากมากสุดท้ายก็ต้องจ้างตัดเป็นวา แล้วสุดท้ายก็เป็นยังไงคะ ไม่คุ้มค่าค่ะ น้ำหนักอ้อยก็ไม่ได้ แถมยังโดน วัด ความวัดวาอ้อยด้วยค่ะ ต้องจ่ายเต็มนะคะ ถ้าจ้างเขาตัดเป็นวาต้องจ่ายเต็มค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณทุกคำแนะนำติชมเลยนะคะ น้อมรับทุกคำแนะนำติชมนะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีมีสุขทุกบ้านค่ะ